I can fly the sky, Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지.
อันยังนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ มาต่อกันเลยกับการเม้าส์ซีรี่ส์เกาหลีนะคะ ที่แทน ดูสะสมมามากกว่าร้อยเรื่องตอนนี้แล้วเนี่ย <laughs> เออ แล้วก็เป็นประเด็นนะ มีคนถามว่าแล้วแบบเวลาเรื่องไหนที่เราชอบชอบนี่เราเคยดูกลับไปดูซ้ำไหมนะคะ ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ถ้าเป็นแทนเนี่ย แทนไม่ดูซ้ำเลยค่ะ แต่เรื่องไหนที่เราชอบมากๆนะ ถึงแม้จะเก่าแบบเกือบสิบปีอย่างเงี้ย ถ้าเราชอบมากนะ เราจำเนื้อเรื่องเกือบไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่เราจำได้ว่ามันสนุก เราจำฟีลลิ่งตอนนั้นว่าเราดูแล้วสนุกนี่นะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้นะคะ อี พี นี้เราจะพูดถึงว่าซีรีส์แนวแฟนตาซีในดวงใจนะคะ ซึ่งจริงๆเราเป็นคนชอบแนวแฟนตาซีมาก ก็ดูทุกเรื่องเลยที่มันเป็นแฟนตาซีนะคะ แล้วก็พอคิดหัวข้อว่าเฮ้ยจะพูดแนวแฟนตาซีอย่างเงี้ย แล้วให้เลือกแค่สามเรื่องเงี้ย แบบลำบากใจมากเลยนะว่าเลือกเรื่องไหนดี แต่เชื่อไหมว่าปิ๊งขึ้นมาสามเรื่องเนี่ยขึ้นมาในหัวก่อน ก็เลยเลือกสามเรื่องนี้มาเมาส์นะคะ ก็เรื่องแรกนะคะ อ่า เป็นเรื่องที่ อ่า ชอบที่สุดพอแบบแฟนตาซีปุ๊บมีนะ คิดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยนะ เรื่องแรกนะคะ ชื่อเรื่องว่า I Hear Your Voice นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเก่าแล้วนะคะ ปี สองพันสิบสาม แล้วแน่นะคะ ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่อง เอ่อ รักข้ามวัยอีกแล้ว เราก็เลยชอบหรือเปล่านะคะ อินอินนะคะ พระเอกคือจงซอกอ่ะ น้องเป็ดอ่ะ น่ารักมากนะคะ แล้วแบบแสดงเป็นเด็กม.ปลายนะคะ แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันแฟนตาซีตรงที่แบบได้ยินเสียง อ่า ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคนอื่นในความคิดอะไรประมาณนี้นะ อืม แล้วก็นางเอกเป็น เป็นทนายนะคะ แล้วก็ช่วยกันไขคดีอะไรเงี้ย คือเป็นคนชอบแนวสืบสวนสอบสวนนี้ด้วยอยู่แล้วไง และยิ่งเป็นแฟนตาซีอย่างเงี้ย ก็คือเป็นสองแนวที่เราชอบ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่อยู่ในดวงใจนะคะ แบบชอบมาก คือแบบ คือมันเป็นฉากที่แบบอินอะ คือเมื่อก่อนตอน สองพันสิบสาม นี่อาจจะยังตอนที่ดูอะ คือดูตอนแบบที่ออกมาใหม่ๆเนาะ ก็คือตอนนั้นผ่านย้อนไปตั้งหลายปีแล้วก็เราไม่ได้รู้สึกว่าเราแก่ขนาดนั้นนะ แต่เราดู คือปกติเราดูไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบดูเรื่องที่มันแบบพระเอกนางเอกห่างกันเยอะอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้คือแบบมัน มันอินมากอะ มันฟินมาก มันแบบ นางเอกก็แสดงดีมากอะ แล้วคือแบบพระเอกก็น่ารักอะไรเงี้ย คือแบบน่ารัก คือแบบจงซอกไม่หล่อนะ แต่ว่าจงซอกเป็นน้องเป็ดอะ เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ น่ารัก ถ้าย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กมัธยมนี่คือสมัยเราอ่านการ์ตูนตาหวานอะ การ์ตูนญี่ปุ่นอะ เออ เป็นแบบสเปคที่ถอดมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นอะ เออ จงซอกอะ เพราะฉะนั้นน่ารักมาก คือแบบดูแล้วแบบ เฮ้ย นะคะ หัวใจป้าได้แบบ ชุ่มชื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครแบบชอบดูแนวแฟนตาซีแล้วก็แบบ ชอบดูเป็นแฟนจงซอกนะ แล้วยังไม่ได้เก็บเรื่องนี้นะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ดีมากนะคะ แล้วแบบ สนุกอะ ถ้าถามว่าเรื่องไหนที่ดูแล้ว แล้วอยากกลับไปดูอีกอะ เป็นเรื่องนี้อยากกลับไปดูอีกนะคะ เพราะว่า ตอนหารูปมาประกอบคลิปเนี่ย อุ๊ยแบบ อุ๊ย อยากดูอีกนะคะ อืม ต่อมานะคะ เรื่องที่สองเนาะ เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่บอกถ้าถามว่าแนวแฟนตาซีก็ลองลงมาจาก I Hear Your Voice คือเรื่องนี้เลยที่คิดถึงนะ เออ แต่คือความสนุกนี่มันต้องแล้วแต่ละคนอีกทีนึงเนาะ แต่ที่แทนคิดถึงว่าแฟนตาซีต้องเรื่องนี้อย่างเงี้ย ก็คือเรื่อง You You Who Came from the Star อ่า เรื่องนี้ดังมากๆเลยนะคะ ไทยก็เอามาทำ มาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยถูกไหม ซึ่งเรื่องนี้คือแบบ ซูฮอนก็หล่อ คือซูฮอนอันนี้อันนี้หล่อจริงนะคะ ซูฮอนเป็นผู้ชายที่แบบหล่อมีเสน่ห์ และนางเอกก็คือแบบ จอนจีฮอนเนาะ คือแบบดังมาอยู่แล้วอย่างเงี้ย คือแบบเรื่องเนี้ยตอนแรกไม่ไม่ชอบดูเพราะว่า อี พี แรกๆอ่ะ คือนางเอกเป็นดาราถูกไหม นางเอกก็จะแบบมีความเยอะของดาราแล้วแบบ โอ๊ยไม่ชอบนิสัยนางเอกแบบนี้อะไรเงี้ย ตอนแรกแบบดูแล้วก็แบบทนดูต่อไปแล้วแบบจะไม่ดูละ แล้วแบบบ่นให้แฟนฟังแล้วแฟนก็บอกว่าเฮ้ยดูไปสิอะไรเงี้ย เรื่องนี้นางเอกดังนะอะไรเงี้ย เออ แค่ข้าม อี พี แรกๆไปเท่านั้นแหละ อื้อหือ พอแบบ ดูปุ๊บติดปั๊บโดนตกทั้งเนื้อเรื่องทั้งพระเอกทั้งนางเอก คือแบบดูแบบอินฟินมากดูจน อ่า มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งอะที่ เป็นฉากที่แบบเหมือนเป็นเรือเป็นล่องเรือครูซหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็แบบนางเอกเมาหรือจำไม่ได้แต่ว่ามันมีรองเท้านางเอกอะที่นางเอกทำร่วงหรือ หรือพระเอกใส่รองเท้าให้หรืออะไรสักอย่างนั่นน่ะ รองเท้าคู่นั้นนะเชื่อไหมคือดูแล้วอินจนไปหาซื้ออะ <laughs> จนไปหาซื้อมาใส่อุ๊ยอยากเป็นนางเอกตึงนะคะจริง แล้วก็มีรองเท้าคู่นั้นอยู่ด้วยนะ เออ แล้วแบบตอนไปซื้อโคตรฮาเลยเมาท์นอกเรื่องนะคะ คือด้วยความอยากใส่แบบรองเท้าเหมือนนางเอกมากใช่ไหม แล้วก็ไปที่ร้านแล้วคือเป็นคนเท้าใหญ่เนาะ ถ้าเป็นไซส์ผู้ถ้าไซส์ไซส์ไซส์คนไทยเนี่ยก็คือเบอร์สี่สิบ คือเป็นรองเท้าที่ไซส์ใหญ่แบบผู้หญิงที่เท้าใหญ่เงี้ย แล้วพอไปที่ร้านนะ แบบที่เราอยากได้อะที่แบบเหมือนเหมือนในซีรีส์อะมันมีถึงไซส์สามสิบเก้า เออ แล้วอีนี่ก็เอาตีนยัดเข้าไปนะ ก็ใส่ได้นะ แต่มันคับถูกป่ะ สรุปซื้อไหมคะ ซื้อค่ะ ซื้อมา ซื้อมาทั้งทั้งที่ ใส่แล้วมันคับ ใส่แล้วไม่สบาย สรุปซื้อมาไว้ในกล่องขึ้นหิ้ง พอดูซีรีส์จบก็ไม่ได้ใส่รองเท้านั้นนะคะ จนเวลาล่วงเลยไปสุดท้ายก็ ทิ้งนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วนะคะ แล้วก็มันใส่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เฮ้อ นะคะ คนเราเนาะ มนุษย์ สรุปก็คือแบบ ถ้าพูดถึงซีรีส์นะ กลับมาพูดถึงซีรีส์คือแบบสนุกมากอะ ไม่ ไม่งั้นเราแบบไม่ถึงขั้นเพี้ยนบ้าไปซื้อรองเท้ามานะคะ คืออิน อินขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ ตอนท้ายก็แบบลุ้นนะคะว่าอุ๊ยสรุปจะยังไงเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเนาะอืม ก็ลองตามไปดูนะคะไม่สปอยตอนจบนะอ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะพอพูดถึงพอพูดถึงแฟนตาซีเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนแรกเราไม่ดูเพราะเราเห็นคนข้างๆ คนที่นอนข้างๆดูนะคะแฟนดูคือแฟนก็เป็นแฟนเป็นผู้ชายที่เป็นโอป้านะคะเป็นเป็นติ่งเกาหลีเหมือนกันนะคะรู้สึกดีใจมากที่สามีภรรยาเข้าใจกันนะคะไม่งั้นถ้าเกิดคนนึงเป็นติ่งเกาหลีและอีกคนนึงไม่เข้าใจนี่คงจะโดนถีบออกจากบ้านนะคะเออทีนี้คือแฟนอะดูก่อนเรื่องนี้เนาะแต่เราอะไม่ดูเราก็รู้สึกว่าแบบมันดูเป็นเกมอะมันเป็นอะไรเกี่ยวกับเกมเกมอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเขาชอบเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยเขาคงไม่อินแล้วดูไม่อินอะไรเงี้ยแต่แฟนบอกดูสิสนุกนะแนะนำอะไรเงี้ยก็เลยดูดูไม่พร้อมกันด้วยนะดูกันแบบเริ่มไปคนละตอนกันละอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะคะเรื่องนี้ก็คือพอรู้สึกว่าเป็นเกมเกมคนคงจะเดาได้นะคะชื่อเรื่องว่า memories of the alhambra นะคะอ่านะคะซึ่งเรื่องนี้แน่นอนนะคะฮยอนบินแสดงเป็นพระเอกนะคะแล้วก็พักชินเฮเนาะก็นางเอกก็ดังนะคะมาจาก The Air นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแบบก็ดูอะนะคะคือตอนแรกอะ ดูแล้วแบบพอดูแล้วติดเลยนะคะมันเป็นฉากต่างประเทศด้วยเนาะมันสวยนะคะแล้วก็เป็นเมืองที่น่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ มันแบบ หนังมันมีปมเนาะแล้วแบบมันก็แบบเป็นเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยเออพระเอกก็สู้ๆในเกมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบหลอนไอ้ไอ้นั้นก็มาทุกฉากเลยแบบโอ้ยพระเอกจะสู้ทันไหมเงี้ยคือแล้วแบบ พระเอกเรื่องเนี้ย ในเกมอะดูไม่ค่อยเก่งอ่าอย่างที่บอกไปเนาะทุก อี พี จะชอบบอกว่าชอบดูพระเอกเก่งพระเอกสู้เก่งอะไรเงี้ยใช่ไหมเอ้ยแต่เรื่องเนี้ยคือแบบ โอ้ยคือแบบจริงๆก็คือแบบฮยอนบินหล่อแต่แบบด้วยความที่พระเอกแบบดูไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยเก่งอ่ะคือแบบเกือบจะเทไปหลายทีนะแต่แบบด้วยความเป็นฮยอนบินเราก็ไม่ได้คือในใจเรามีลึกๆว่าสุดท้ายพระเอกมันต้องชนะสุดท้ายพระเอกมันต้องเก่งอะไรเงี้ยเราก็เลยดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูไปอย่างลุ้นระทึกนะคะแบบเชียร์เอาใจช่วยอะไรเงี้ยเออเนาะก็สุดท้ายเป็นยังไงไม่สปอยนะคะเราไปดูเองแต่ว่าเป็นเรื่องนึงที่ประทับใจนะคะก็เป็นเรื่องที่ทำให้โหลดรูปฮยอนบินมาไว้ในมือถือเยอะมากนะคะเพราะว่าแบบหล่อมากนะคะคือก่อนก่อนสหายผู้กองในเรื่องเนี้ยเนาะเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบ โอ้ยตกหลุมรักฮยอนบินอย่างหัวปักหัวปั๊มนะคะแล้วพอ Crash Landing on You มานี่คือเราก็ดูเลยนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวแฟนตาซีนะจริงๆมีเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าเราเอาสามเรื่องที่ปิ้งขึ้นมาในหัวเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยอืม อาจจะแบบมี อี พี ต่อๆไปที่เป็นแนวแฟนตาซีอีกอะไรเงี้ยเนาะเพราะมันเยอะนะคะก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะจริงๆอ่ะอยากอยากฟังว่าแบบเฮ้ย ไปดูเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วเราคิดเห็นเหมือนกันไหมว่าเฮ้ยสนุกหรือดีหรือว่ามีเรื่องอื่นในใจมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะแชทมาคุยกันได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ
ชื่นชอบคลิปดีๆจากครูแธนชีวะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ